PF 132 พ่อพันธุ์หนุ่มพันธุกรรมเยี่ยม มีผลงานพิสูจน์แล้ว ให้ลูกค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามผมไปรับชมได้ในคลิปเลยนะครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะในช่องของปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะครับผมวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะฮะก็คือว่า PF 132 นะฮะพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์หนุ่มที่ผมขายกับพรรคพวกไปแล้วไปใช้งานนะครับผมแล้วก็มีผลผลิตที่ดีเยี่ยมมีผลผลิตที่โดดเด่นนะครับผมวันนี้พรรคพวกผมกำลังจะบอกขายต่อนะฮะก็มีการเสนอราคาขายอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์ที่หล่อเหลาแล้วก็มีผลงานเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ตามผมไปรับชมได้ในคลิปนะครับผมก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปของพ่อพันธุ์ PF 132 นะฮะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอขายให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังพิจารณานำไปใช้กันนะฮะคือเกลือแร่บอสลิกไว้นะครับผมเกลือแร่ไทยมาตรฐานโลกเกลือแร่ที่ผมใช้มากว่า 16 ปีนะฮะใช้ดีจริงๆครับจึงบอกต่อแล้วก็นำมาเสนอขายกับท่านผู้ชมท่านนะครับผมว่านำไปใช้กันต่อนะครับผมก็คือ มีบอกขายอยู่ที่เซ็ต4ก้อนราคา 580 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือไวโลกินแคทเทิลนะฮะสารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมสามารถกินแล้วสร้างภูมิคุ้มกันสามารถป้องกัน ได้ทั้งโรคปากเท้าเปื่อยและ lumpy skin นะฮะสำหรับวัวที่เป็น lumpy skin แล้วกินก็สามารถกลับมาฟื้นตัวและหายได้เร็วขึ้นนะครับผมไวโลกินแคทเทิลเพียงกินวันละ2ช้อนโต๊ะนะครับผม ลงทุนแค่วันละ7บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะก็สามารถรักษาและป้องกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมเสนอขายอยู่ที่แพ็กเกจ5กิโลกรัม 1,850 บาทส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางท่านที่สนใจทั้ง2ผลิตภัณฑ์ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะฮะทั้ง ID Line ปิยพงศ์ .pf นะฮะแล้วก็แฟนเพจ Facebook ปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะฮะหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ผมครับ 0867594508 นะฮะทั้งสองอย่างมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะสามารถติดต่อเข้ามาผมได้โดยตรงเลยครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการโฆษณาขายนะฮะก็มาดูพ่องัว PF 132 นะฮะเขาจะหล่อเหลาแค่ไหนคือ PF 132 เนี่ยเป็นวัวที่เกิดจากแม่พันธุ์ในฟาร์มผมเองก็คือ K2/52 นะครับก็เป็นงัวที่ผมซื้อเข้ามานะฮะจาก อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับวัวตัวนี้ก็เป็นวัวที่มีพันธุกรรมดีเยี่ยมสืบสายเลือดมาจากวัวของ JD Hutchin นะฮะตั้งแต่ต้นตระกูลมาเลยนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานำเข้ามานานแล้วนะฮะสำหรับ ในรุ่นทวดรุ่นยายของเขาก็มาเป็น K 2/52 นะครับผมแล้วก็ถูกบีดกับ Jude CT 4/14 นะครับผมก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกดีของอเมริกาอีกตัวหนึ่งได้แชมป์ในประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วนะฮะก็นำมาบีดกับ K 2/52 ได้เป็น PF 132 มานะครับผม PF 132 เนี่ยก็เป็นงัวที่ สีอาจจะไม่แดงเข้มนะครับแต่พ่อเขาก็คือเป็น Jude Rhineaux 4/14 นะฮะก็ได้ยังไงได้โบ๊ทแน่นอนแล้วเขาก็มีผลงานออกมาแล้วนะฮะก็เป็นมีผลงานที่โดดเด่นค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวกับแม่ลูกผสมพื้นเมืองทั่วไปนะครับผมนะฮะสำหรับ PF 132 เนี่ยก็มองง่ายๆเลยครับมีเส้นท้องขนานกับเส้นหลังนะครับผมปัจจุบันนะครับก็ PF 132 เนี่ยก็มีอายุใกล้ๆ3ขวบและก็อยู่ที่2ขวบปลายๆแล้วนะครับผมก็ได้ลูกของเขามา1ตัวแล้วลูกของเขาก็ที่อยู่ในแปลงนี่นะฮะก็ถูกปล่อยอยู่กับแม่ของเขานะฮะแล้วก็ อยู่กับพ่อก็คือเลี้ยงกันอยู่เลย3ตัวเลยพ่อแม่ลูกนะครับผมแล้วก็มีวัวลูกผสมตัวอื่นอีกทุกตัวก็เป็นเมียของ PF 132 ไปหมดแล้วนะฮะ ก็รอพิสูจน์ผลงานกับ PF 132 วันนี้ที่ผมมานำเสนอขายนี่ก็ ไม่ได้มาขายเฉยๆนะครับผมแต่ก็มีการเจาะและตรวจเลือดแท้งติดต่อมาแล้วนะฮะผลจากการเจาะและตรวจโรคแท้งติดต่อก็มีผลเป็นลบนะครับก็คือ negative ปลอดโรคแท้งติดต่อนะครับผมสำหรับ PF 132 เพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจจะซื้อไปทำพ่อพันธุ์คุมฝูงแม่พันธุ์ในฟาร์มก็มั่นใจได้เลยว่าวัวตัวนี้ปลอดโรคแท้งติดต่อแน่นอนนะครับผมก็สามารถนำไปใช้ทำพันธุ์ได้อย่างสบายใจนะครับผมสำหรับ PF 132 นะครับณวันนี้เขาอายุใกล้ๆ3ขวบแล้วเป็นพ่อพันธุ์ที่มีมัดกล้ามเนื้อที่ชัดเจนมี เหลี่ยมตัวที่ smooth ลำตัวที่ยาวเส้นท้องขนานกับเส้นหลังนะฮะเหมาะแก่การนำไปปรับปรุงพันธุ์วัวลูกผสมบราห์มันทั่วไปนะครับผมก็วันนี้ผมก็เลยมานำเสนอขายอยู่ที่ราคา 130,000 บาทนะครับ ผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยครับตามเบอร์โทร 0867594508 นะครับผมก็จะได้นำ PF 132 ไปใช้ในการทำพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ PF 132 นะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงตามเบอร์โทรนะครับ 0667594508 มาดูตัวจริงได้ที่ อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมก็ติดต่อหาผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวจริงนะครับผมสำหรับ PF 132 ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านรักบราห์มัน ถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันกับผมสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมยังไงสนใจยังไงโทรหาผมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ